ครับสวัสดีครับ วันนี้กลับมาจากถ่ายคลิปวิดีโอนะครับ เพื่อรอ ขึ้นรถ สาย 82 นะครับ ตรงสะพานพุทธพอดี เห็นบรรยากาศ แม่น้ำเจ้าพระยา ตรงบริเวณสะพานพุทธและสะพานปกเกล้านะครับ มีปริมาณน้ำสูงมากนะครับ ล่าสุดนะครับ เลยเก็บภาพบรรยากาศนะครับ ให้ทุกท่านได้ดูได้ชมกันนะครับ ว่าปริมาณน้ำที่ไหลมาจาก ทาง ปทุมธานีนะครับ จากอยุธยาปทุมธานีนนทบุรีนะครับ เริ่มมีปริมาณ มากขึ้นนะครับ ตอนนี้อยู่ที่บริเวณ ฝั่งพระนครนะครับ สะพานพุทธแล้วก็สะพานพระปกเกล้านะครับ ตรงบริเวณใต้สะพานพุทธ ตรงที่รถ สาย 8 นะครับ จอดอยู่นะครับ เพื่อรอรถ 82 กลับนะครับ เลยมีโอกาสได้เก็บภาพมาบรรยากาศมาให้ทุกท่านได้ดูกันนะครับ ตอนนี้อยู่ใต้สะพานพระปกเกล้านะครับ ฝั่งนู้นจะไปพระประแดงนะครับ ปริมาณน้ำ สูงขึ้นนะครับ วันนี้นะครับ ช่องหมาบ้านๆ หลากสไตล์นะครับ กำลังจะกลับนะครับ มีโอกาสได้นำภาพบรรยากาศน้ำเจ้าพระยานะครับ มีปริมาณสูงขึ้นมาให้ทุกท่านได้ดูได้รับชมกันนะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามนะครับโคตรคนไหนคิดมากขอบคุณครับ